พรพิทักษ์นครสามมิตรแทรกเตอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอบภูมิพัฒน์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
ไฟต์นี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่พรเสน่ห์ก็มีทศกัณฐ์แล้วก็อำนาจเดช
ก็เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ประมาณห้าหกกว่าๆก็มวยแข้งมวยเข่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ วันนี้เรามาเจอกับเทพเพชรลีลาเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยได้ข่าวว่าเคยอยู่ด้วยกันเหรอ
ครับ ครับผม
สมัยเด็กๆเลย
ครับ
วันนี้มาเจอเพื่อนกันเลยนะ
ครับ
แล้ววันเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนกันดี
ก็ วางมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ต่อยตามสไตล์เราเรามีแผนมาหมดแล้ว
ครับผม ครับผม
และนี่ก็คือมวยรอบด้วย
ครับ
ล่าสุดนี่เราไปไง
ก็แพ้มา
พลาดแพ้ไปแต่วันนี้ต้องชนะอย่างเดียวเพื่อลุ้นเข้ารอบ
ครับ ครับผม
อืมเมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ก็พอดีครับ
มาสบายๆเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะ
พร้อมครับ
พร้อมเต็มที่เลยนะวันนี้เพื่อนไม่เกี่ยวละเอาชนะกลับบ้านก่อน
ครับผม ครับ
ไฟท์เนอร์คุมมากี่กิโลครับ
ก็ สามกิโลกว่า
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
เอาสิบกว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
วันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่าพร้อมเอาชนะนะเอานี้ขอน้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับผม